สวัสดีกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักและการตั้งค่าของวาล์วอัตโนมัติกันนะครับผมจะไม่พูดถึงยี่ห้อหรือว่าแบรนด์เอาเป็นว่าปุ่มจะเป็นสีแดงแล้วกันนะครับซึ่งปุ่มสีแดงสีขาวในการตั้งค่าจะไม่ค่อยเหมือนกันนะเขาจะมีการเขียนโปรแกรมที่แตกต่างกันไว้นะครับเราจะมาดูตัวนี้กันก่อนนะว่าตัวนี้จะตั้งค่ากันยังไงนะครับจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยนะครับ พื้นฐานของการตั้งค่านั้นจะประกอบไปด้วยการตั้งค่าอยู่สามอย่างนะครับนั่นก็คือการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับการตั้งโปรแกรมเปิดปิดของวาล์วและการตั้งให้เป็น auto หรือ manual นั่นเองนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการตั้งวันและเวลาปัจจุบันนะครับเรามาเริ่มกันที่การตั้งวันกันก่อนนะครับ ว่าวันปัจจุบันนี้คือวันอะไรนะมันก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับ ให้กดไปที่ปุ่ม time ค้างเอาไว้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรากดตรงที่ปุ่มสีแดงที่เป็นโหมดของวันนะฮะ day นั่นเองนะครับกดเลือกไปเรื่อยๆนะครับว่าวันปัจจุบันนี้เป็นวันอะไรนะหลังจากที่เราตั้งวันเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งเรื่องของเวลากันนะครับ คล้ายๆกันนะครับเราเริ่มที่หลักชั่วโมงกันก่อนนะครับขั้นตอนก็คล้ายๆเดิมนะครับกดไปที่ปุ่ม time ค้างเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ปุ่มสีแดงตรงคำว่า hour หรือชั่วโมงนะครับ กดเลือกไปเรื่อยๆนะครับเวลามันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงชั่วโมงปัจจุบันที่ เราต้องการนั่นเองครับถัดจากการตั้งหลักชั่วโมงก็มาตั้งหลักนาทีกันนะครับผม วิธีการก็เช่นเช่นเดิมนะครับกดไปที่ปุ่ม time ค้างเอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็มาที่ปุ่มสีแดงในหมวดของนาทีนะฮะ กดไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันจนถึงนาทีที่เราเห็นว่ามันเป็นนาทีปัจจุบันนะครับผม เพียงเท่านี้วันและเวลาก็จะเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับจะเป็นการตั้งโปรแกรมนะฮะใน ในการตั้งโปรแกรมก็คือเพื่อ ให้วาล์วของเราเนี่ยเปิดปิดตามเวลาที่เราต้องการนั่นเองนะครับหลักการของวาล์วตัวนี้นะครับก็คือตั้งเป็นโปรแกรมก็คือหนึ่งโปรแกรมจะตั้งเวลาเปิดเวลาปิดในหนึ่งโปรแกรม นะครับซึ่งจะขออธิบายทฤษฎีอย่างนี้ก่อนนะครับหนึ่งโปรแกรมนะฮะก็คือเราจะตั้งเวลาเปิดและเวลาปิดนะครับโดยการที่เรากดไปที่ปุ่มโปรแกรมมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับการกดปุ่มโปรแกรม มันก็เริ่มต้นที่โปรแกรมที่หนึ่งแล้วก็ไปที่โปรแกรมที่หนึ่ง on ความหมายก็คือว่าเวลาดังกล่าวจะเป็นเวลาให้วาล์วเปิดเราจะตั้งวันก่อนก็ได้หรือเราจะตั้งเวลาก่อนก็ได้นะฮะเมื่อเราเข้าไปที่ฟังก์ชันนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันอยู่ที่ไอคอนคำว่า on มันก็จะเป็นการตั้งเวลาเปิด และเมื่อเรา กดอีกครั้งไปตำแหน่งที่ off มันก็คือการตั้งเวลาปิดของวาล์วนั่นเองนะฮะ สมมุติว่าตัวอย่างบนจอนี้นะครับ ผมตั้งโปรแกรมหนึ่งเวลา on ไว้ที่ แปดโมงตรง และเวลา off ไว้ที่ แปดโมงสิบ นาทีเท่ากับว่าวาล์วตัวนี้จะเปิดเป็นเวลา สิบ นาทีตอน แปดโมง แล้วก็หยุดอีกทีตอน แปดโมงสิบ นาทีนั่นเองนะครับผม และหลังจากนั้นสมมุติว่าถ้าเราอยากให้วันนั้นเนี่ยมันมีการเปิดปิดอยู่หลายครั้ง เราก็จะไปเซตโปรแกรมที่ สอง หรือ สาม หรือ สี่ ต่อไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่เราตั้งค่าให้โปรแกรมทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว เราก็จะมาเลือกให้เครื่องของเราวาล์วของเรามันเป็นอัตโนมัติกันนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่ปุ่ม manual slash auto นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตำแหน่งลูกศรมันจะมาชี้ตรงที่คำว่า auto นะครับ และเพียงเท่านี้นะครับ ตัววาล์วของเราก็จะสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันเป็นการเขียนฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ก็คือการรันโปรแกรมตัวนี้มันเป็น แปด โปรแกรมนะครับ ก็คือสามารถเซตได้ แปด ครั้งของการเปิดปิดนั่นเองนะฮะ ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ